พอแล้ว นี้
Kanan kiri kanan kiri
กดไลค์แล้วกันตังไม่มีน้องบอกกดไลค์แล้วกันตังไม่มี
กดใจรัวๆเลยครับผมพี่เม็ดพลอยสู้
เป็ดน้อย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 
ๆอุ้ยทุกคนครับ ทุกคนต้องสู้นะ เอ ฟ ซีครับ
ทุกคนพี่ใบอยากได้เป็ดน้อยดุกดิกเมื่อกี้มันเต้นเหมือนพี่ใบเลยมันทำแบบเนี้ย ส่ง
Kanan
kanan kiri kanan kanan kiri.
ไอ้พลอยนะ
ใครอยากออกช่องพี่ไหม่คะ
ไม
เอ ฟ ซี กดใจรัวๆเลยครับ
ทุกคนพี่ใบจะแพ้ไม่ได้
ใครส่งของขวัญแบบชิ้นใหญ่ให้เดี๋ยวแท็กให้เลยนะ
ขอบคุณนะขอบคุณพี่ฟ้าขอบคุณพี่ฟ้า
Kanan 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 kiri kanan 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 kiri kanan.
ฟ้าเดี๋ยวพี่ใบเต้นมองนานๆให้ดู
จาน จาน วันนี้ไม่ต้องขึ้นไลฟ์
ทุกคนเดี๋ยวพี่ใบเต้นมองนานๆให้ดูเร็วโอ้ยห่างนิดเดียวเอง
เอฟ ซี ครับสวัสดีครับวัยรุ่น
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเฮ้เฮ้ทุกคนไอ้พลอยไอ้พลอยน้ำอีกแล้วพลอยน้ำอีกแล้วพี่ใบติดสีม่วง
ขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรครับ
ฟ้า
คนครับใครอยากส่งอะไรให้รีบเลย
ฟ้าพี่ใบจะแพ้ไหม ทุกคน ห่างกันนิดเดียว ไอ้พลอยไอ้พลอยห้ามร้องไห้ไอ้พลอยร้องไห้พี่ใบร้องตามแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่เอาจริงๆไฟมันอยู่ตรงนี้ อุ้ยทุกคน
ลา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 
Kanan kanan kiri kanan kanan.
เขาว่าได้กี่คิวแล้วก็เราก็อาจจะเลือกสามคนแรกหรืออะไรอย่างนี้ถ้าคนเยอะเดี๋ยวพี่ใบก็จะต้องมานั่งคิดอีกทีว่าจะยังไงนะคะโอ้ย ขอบคุณฟ้าจะแบกขอบคุณไอ้เต้าฟ้าจะแบกสำหรับของขวัญครับเอามันไปไหนแล้วพี่ใบหาชื่อเราไม่เจอ เดี๋ยวนะ โอ้ยนี่ไง ขอบคุณฟ้าจะแบกน่ารักจะบิง
Kanan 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 kiri putar putar jari.
คนทักมาไหมคะมีคนตอบหนึ่งคนค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันนานไหมแล้วคือเหมือนเขาอาจจะแบบว่าเออรอไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เข้าโอ๊ย ไม่แกฟ้า ฟ้าพี่ใบพี่ใบแคปไม่ทันเลยฟ้าขอบคุณนะ
Kanan kanan kiri kanan kanan kiri.
ฟ้าน่ารักสวัสดีครับ พี พี เอ็กซ์ เอ็ม น่ารัก
ชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ มาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาใจมัน